Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
แบบนี้นะครับตะเกียง เห็นไหมครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับใช้ได้นานมาก นี่จุดมาตั้งนานแล้วครับนี่มันยังไม่ไม่มอดเลย ใช้แอลกอฮอล์นะครับ เห็นไหมครับ ใช้นานมาก ใช้นานจริงครับนานจริง เป็นกระป๋องนี่เป็นกระป๋องอ่าอันนี้นะครับไอ เอ่อกาวนะครับกาวทาท่อนะครับผมก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไร ผมทำตะเกียงนะครับนี่ดูได้นะครับ ที่ เนี่ยครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับดูได้เลย ใช้นานมากใช้นานมากใช้ดีเลยแล้ว ตอนแรกว่าผมจะสอนทำอยู่นะครับแต่คราวนี้ว่าเออผมลองทำดูก่อนไงว่ามันใช้ได้และใช้นานใช้ได้นานหรือเปล่า แต่ว่ารอบนี้เออใช้ใช้ได้นานจริงครับ เรียกผมจะเอามาใช้กับเอ่อนี่นะครับ ไอ ที่เชื่อมนะครับ เป็นแบบ เรียกอะไรอะผมทำอย่างเงี้ยนะครับข้างในใช้ลวดพันๆนะครับ แล้วใช้กระป๋องกาแฟนะครับนี่ใช้กระป๋องกาแฟตัด ตัดแบ่งอย่างนี้นะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับนี่เป็นรูตรงนี้ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะใช้เราก็สวมเข้าไปตรงนี้นะครับนี่สวมแบบสวมเข้าไปในรูเลยนะครับกันล้มด้วยแล้วก็ นี่ครับ นี่ก็ตะกั่วเชื่อมตรงนี้นะครับตะกั่วจี้โอเคครับ กลัวไม่เชื่อนะครับว่าใช้แอลกอฮอล์จริงๆนะครับ งัดให้ดูนะครับนี่ใช้ตะไคร้งัด งัดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ ข้างในไม่มีแล้วนะครับหมด เกลี้ยงนะครับแอลกอฮอล์หมดเลย ไม่มีแล้วนะครับนี่ก็เป็นนี่นะครับ โอเคนี่แอลกอฮอล์ล้างมือธรรมดานะครับไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่าเนี่ย เปิดฝาก่อนนะ เติมให้ดูจะๆเลยครับนี่นะครับ เติมเข้าไปเลยครับ นี่ โอเคประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เยอะใช้เยอะเกินเดี๋ยวระเหยนะครับที่ผมหมดขวดนะครับตอนแรกว่าเต็มขวดนะครับผมใช้ไปเหลือประมาณนี้เอง ดีมากใช้ดีมากผมบอกเลย นี่ครับ ก็กดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ เช็คจุดนะครับ ดึงจุกนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนเราจะใช้ นี่นะครับ จุดเข้าไปเลยครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ไฟติดแล้วเห็นไหมครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องรัตน์อัศวินดำทมิฬ